ครับสวัสดีนะครับ ผมอาจารย์วีระภาคอุทัยนะครับ ก็ต้องขอโทษพวกเราทุกคนที่อาจจะไม่ได้มาในวันที่ 8 นะซึ่งจะติดปัญหานิดหน่อยนะครับ ในส่วนที่ผมได้รับมอบหมายนะครับ ก็คือเรื่องของกรณีศึกษานวัตกรรมการเกษตร ที่เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ กรณีที่จะนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องพริกปลอดภัยนะครับพริกปลอดภัย จากงานวิจัยของสกวนะครับ ซึ่งทีมงานที่เราทำก็จะมีหลายฝ่าย เพราะงานวิจัยจะต้องหลายคนช่วยกันนะครับ หลายคนช่วยกัน ปัจจัยที่สำคัญในการทำการเกษตรนะครับ พวกเราทำการเกษตรมาเนี่ย เราก็จะทราบว่าให้ปัจจัยที่สำคัญในการทำการเกษตรที่สำคัญหลักๆ มีอะไรบ้าง มีพันธุ์ครับ พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะครับ 2ความอุดมสมบูรณ์ของดิน 3ความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำ 4สภาพภูมิสังคม ไม่ว่าจะเป็นภูมิอากาศฤดูกาลปริมาณ และจำนวนวันที่ฝนตกในแต่ละเดือน อุณหภูมิ แสงแดด ทิศทางลม พายุ และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของคนที่อยู่ในสังคมนั้น อยู่ในชุมชนนั้น อันที่5นะครับ การป้องกันกำจัดศัตรูพืชและสัตว์ อันที่6การบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่อุปทาน 7ราคาผลิตผลที่เกษตรกรขายได้ หรือมีตลาดรับซื้อ เอาการตลาดนำการผลิต และที่สำคัญก็คือเกษตรกรบ้านเราเนี่ยเป็นเกษตรกรรายย่อยจำเป็นต้องมีการรวมกลุ่ม การบริหารจัดการกลุ่ม การประสานงานระหว่างหน่วยงานราชการ เอกชน การสร้างเครือข่าย เรื่องของการบริหารงานกลุ่มนี้เป็นเรื่องยากนะครับ เป็นเรื่องยาก เพราะในการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเจอว่าแยกกันแล้วเก่ง รวมกันแล้วแตกนะครับ ปัญหาใหญ่เลย ถ้าหากว่าเรารวมกลุ่มกันได้นะ การทำงานก็จะสำเร็จได้รวดเร็ว เรื่องของคุณภาพมาตรฐานสินค้า ความสามารถในการตรวจสอบย้อนกลับถึงแหล่งที่มาของสินค้า การนำองค์ความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้อย่างเหมาะสม เกษตรกรขยันนะเรียนรู้ตลอดเวลาเชื่อมั่นในระบบเกษตรปลอดภัย ยังมีปัจจัยอย่างอื่นอีกหลายอย่าง แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในสภาพภูมิอากาศไม่เหมาะสม เราจะต้องเอาเปรียบธรรมชาติก็จะต้องใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยนวัตกรรมนั้นมีหลายอย่างนะครับนวัตกรรมนั้นมีหลายอย่าง แต่สิ่งที่อยากจะให้พวกเราได้เข้าใจนะครับว่าเกษตรกรประเทศไทยเนี่ยมีประมาณ18ล้านคน18ล้านคนนะครับ ส่วนที่หัวยอดเนี่ยมีอยู่ไม่ถึง 1% ที่เป็น Young Smart Farmer เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะใช้นวัตกรรม มีแค่ไม่ถึง 1% นะครับ Smart Farmer มีแค่ 6% 90% เนี่ยเป็นเกษตรกรทั่วไป เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเอานวัตกรรมเข้ามาใช้เนี่ยต้องคิดให้ดีนะครับ ว่ามันจะสอดคล้องมันจะเหมาะสม กับ พื้นที่เหมาะสมกับเกษตรกรหรือเปล่า นะครับ การทำการเกษตรมันไม่ได้สวยหรู มันไม่ได้โลกสวยเสมอไป เพราะมันเสี่ยงกับหลายอย่าง ทั้งเรื่องของการผลิตและการตลาด ในการทำงานวิจัยเชิงพื้นที่ ปัญหานักวิจัยรู้เฉพาะเรื่อง นักวิจัยคนหนึ่งเนี่ยรู้เฉพาะเรื่อง แต่เกษตรกรต้องรู้ทุกเรื่อง จึงต้องมีทีมนักวิจัย ที่มีหลายสาขา ที่ทำงานร่วมกันได้ดีนะครับเน้นนะที่ต้องทำงานร่วมกันได้ดี นะครับ ในการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเนี่ยอันนี้จะเป็นต้นแบบที่ ให้ พวกเราได้คิดกันนะครับว่า เวลาที่จะทำงานในพื้นที่เนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง นะครับเราจะต้องมาวิเคราะห์พื้นที่ ซะก่อนอย่างมีส่วนร่วม เพื่ออะไรเพื่อให้รู้ว่าปัญหาของชุมชนคืออะไร ปัญหาที่สำคัญคืออะไรเรียงลำดับได้ไหม นะครับ ในด้านการวิเคราะห์พื้นที่อย่างมีส่วนร่วม มันจะต้องมีองค์รวมตั้งแต่เกษตรกรเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆเข้ามาด้วยกัน กายภาพดินน้ำอากาศนะชีวภาพเป็นยังไง พืชสัตว์อะไรบ้างที่เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่นั้น สังคมเศรษฐกิจและการตลาด นะครับเพื่อที่จะค้นหาอะไรครับเพื่อที่จะค้นหาว่า กิจกรรมที่เหมาะสมในพื้นที่นั้น คืออะไร ที่ทำได้ ทำแล้วเกษตรกรอยู่ได้ แล้วมันแข่งขันได้คืออะไร คืออะไร กระบวนการในการที่ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ มันขึ้นอยู่กับสองอย่างเนาะก็คือกระบวนการการทำงานการมีส่วนร่วม เพราะส่วนใหญ่แล้วมีแต่คนอยากได้ ไม่ค่อยมีคนอยากทำเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาให้ได้ว่าเกษตรกรที่อยากทำนั้นคือใคร ขาที่2นะครับก็คือเรื่องของชุดความรู้ ชุดความรู้ ที่ทางโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนมหาลัยขอนแก่นเราใช้ เราก็จะใช้3สอครับ3ศาสตร์ศาสตร์สากล นะศาสตร์สากลที่เล่าเรียนกันในมหาวิทยาลัยเล่าเรียนกันในระบบการศึกษา ศาสตร์ชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านผู้รู้ในชุมชนคือใคร แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือศาสตร์พระราชา นะครับหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับได้ คิดได้ค้น ได้ทดลองทำ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราส่วนใหญ่ก็บอกว่า เข้าใจแล้วหลักการทรงงานของพระองค์ท่านแต่จริงๆผมว่าหลายท่าน ได้แค่เปิดดูแต่ยังไม่ได้อ่านให้ลึกซึ้งนะครับ ซึ่งชุดความรู้ทั้ง3อย่างนั้น3ศาสตร์นั้นนะ จะมีส่วนทำให้การผลิตทำยังไงที่จะเพิ่มผลผลิต จะลดต้นทุน เพิ่มคุณภาพมาตรฐาน เรื่องของการตลาดเรื่องของการเพิ่มมูลค่า การจัดการกลุ่มเครือข่าย การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันจะทำอย่างไร นะครับ ที่สำคัญที่เราวิเคราะห์พื้นที่เนี่ยออกมานะครับ มันก็จะ ติดอยู่ตรงที่ว่าเราจะปรับวิธีคิด จากการทำการเกษตรนะครับจากการทำการเกษตรให้มาเป็นการจัดการธุรกิจเกษตรได้อย่างไร นะวัตถุประสงค์เพราะว่าอะไรครับเพื่อที่เราจะหารูปแบบการเกษตรที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ นะครับเน้นนะครับในแต่ละพื้นที่ อันที่2แก้ไขปัญหาด้วยความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีที่เหมาะสม อันที่3เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการตลอดสินค้าเกษตร ตลอด ห่วงโซ่อุปทาน นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเราดูให้ดีเนี่ย จะสอดคล้องกับหลักการทรงงาน นะครับเข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนา เข้าใจทุนเดิมของชุมชนที่สำคัญคืออะไร นะครับ เมื่อเราเข้าไปทำงานในชุมชนชุมชนไว้ใจศรัทธาให้ความร่วมมือ แสดงว่าเข้าถึงแล้วเกษตรกรพูดความจริงกับเราแล้ว เราจะพัฒนาแล้วทีนี้เราจะพาเขาเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องพาเขาทำ เรียนรู้ร่วมกันลงมือทำติดตามอย่างต่อเนื่อง สะท้อนผลประเมินผล ได้เกษตรกรต้นแบบไหม พอได้ข้อมูลได้องค์ความรู้มาเราก็คืน ความรู้ให้กับชุมชน แปลงจากงานวิจัยสู่งานพัฒนาเชิงพื้นที่ เป้าหมาย นะครับเป้าหมายของการนำนวัตกรรมเข้ามาใช้ ทางการเกษตรก็คือ คุณภาพชีวิตของเกษตรกรต้องดีขึ้น อยู่รอด มีอาหารพอกินพอเพียง หนี้สินลดหนี้สินหมด ถ้าจะยั่งยืนได้ต้องมีการเก็บออมพึ่งพาตนเองได้ อาชีพเกษตรกรรมต้องเป็นอาชีพที่มีความสุขและก็มั่นคง ในการวิเคราะห์พื้นที่นะครับจะเห็นว่า กายภาพชีวภาพสังคมเศรษฐกิจตัดกันปุ๊บตรงสีขาวเนี่ยพื้นที่สีขาว นะพื้นที่ที่เหมาะสมพื้นที่ที่เหมาะสมนั้นเนี่ยจะปลูกอะไรจะทำอะไร นะครับ ถ้าพื้นที่ที่เหมาะสมยังไม่เหมาะสม เอานวัตกรรมเข้ามาช่วยได้ไหม นะครับเพื่อที่จะ ให้รายได้เพิ่ม นะครับมากกว่า เดิม นะครับแล้วนวัตกรรมนั้น ลงทุนเพิ่ม แล้ว รายได้ต้องมากกว่าค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับ การทำการเกษตร เรื่องอะไร นะ วันนี้ก็จะเอายกตัวอย่างพริก นะครับพริกนะพริก เราต้องรู้ธรรมชาติหรือนิสัยของพริกก่อนนะครับว่าพริกมันชอบอะไรมันไม่ชอบอะไร ในแต่ละช่วงของการเจริญเติบโตในแต่ละเดือน มุมมองอย่าคิดว่าปลูกพริก อย่างไรให้ได้ผลผลิตสูง แต่ให้มองว่าพริกมีความสำคัญกับ วิถีชีวิตของเกษตรกรอย่างไร คนปลูกพริกปลอดภัยได้อะไร นะครับถ้าเกษตรกรปลูกพริกปลอดภัย ถ้าใครคิดว่าปลูกพริกปลอดภัยแล้วได้เงินมากแสดงว่ากลุ่มนั้นไปไม่รอดแล้ว แต่ถ้าเกษตรกรมองว่า สุขภาพร่างกายดีแสดงว่าไปได้ละไปได้แล้ว นะครับได้เงิน ก่อให้เกิดการจ้างงานในชุมชน ที่ปลูกพริกประมาณ 3-4 เดือนในช่วงเก็บพริก ปลูกพริกเก็บพริกนะมีเงินหมุนเวียนมีกำลังซื้อมีเงินใช้หนี้มีเงินออมมีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ มีเงินลงทุนในการปลูกพืชอื่นต่อไป พริกปลอดภัยชอบอะไร นะที่บอกว่าเฮ้ยเราต้องรู้นิสัยของพริกก่อนว่ามันชอบอะไร มันชอบดินร่วนปนทรายดินมีความอุดมสมบูรณ์มีความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ในช่วงของ6ถึง 6.8 การระบายน้ำดี ไม่ปลูกพริกซ้ำที่เดิมเกิน3 ปีเพราะมันจะเกิดปัญหาโรคและแมลงมากไม่ชอบน้ำท่วมน้ำขัง เกษตรกรขยันเข้าสวนพริกทุกวัน รักสุขภาพมีความซื่อสัตย์แล้วก็ทำงานเป็นกลุ่มได้ ถ้าดูสถานการณ์พริกของประเทศไทย นะครับประเทศไทยโดยภาพรวมแล้ว พริกไม่พอกับความต้องการในประเทศ นะที่สำคัญก็คือว่าเราต้องนำเข้าพริกจากต่างประเทศปีหนึ่งประมาณ 4,000 กว่าล้านบาท ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอายมากนะผมบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าอายมากนะ ที่ประเทศไทยนำเข้าพริกจากต่างประเทศปีละ 4,000 กว่าล้านบาทนะที่สำคัญเรานำเข้าจากประเทศอินเดีย นะครับทำไมคนไทยทำไม่ได้เหรอ นะซึ่งตรงนี้ ถ้าหากเราปล่อยตามระบบตลาดเสรีมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้า เราปล่อยไว้ อนาคตอาชีพเกษตรการปลูกการทำการเกษตรเราเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลง นะสินค้าหลายตัวเริ่มน้อยลงน้อยลง พริกจะเป็นพริกหรือพริกลอลิง นะพริกขายอะไร พริกไม่ดีอย่างไร เรื่องของสี เรื่องของขนาด นะเรื่องของกลิ่นเรื่องของรส นะครับพริกสด ขายพริกเขียวพริกแดง นะขายพริกส้มได้ไหมพริกแช่เย็นแช่แข็งพริกแห้งพริกป่น ที่สำคัญคือการแปรรูปนะแปรรูป เป็นซอสพริกได้ไหม และที่สำคัญนะครับที่เกษตรกร บ่นกันนักบ่นกันหนาว่าพริก เวลาขายส่งให้โรงงานเนี่ยได้ราคาเท่าเดิมมาไม่รู้กี่ปีแล้ว ปัญหาใหญ่เกิดจากว่าการแปรรูปเราเป็นการแปรรูปขั้นต้นนะครับไม่ใช่ซอสพริกที่พร้อมบรรจุขาย ปลีกในห้างสรรพสินค้าในต่างประเทศ นะอันนี้ก็จะพริกยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะเครื่องแกงปรุงสำเร็จนะครับเอาไปสกัดสาร นะไปสกัดสาร เพื่อไปทำยาเอาไปทำเครื่อง อะไรล่ะ เครื่อง โทษเป็นอาหารเสริมสำหรับคนและก็สัตว์นะครับ ซึ่งเรื่องของพริก นี้เนาะมันจะมีเรื่องของมาตรฐาน ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น โรคอุบัติใหม่มันเกิดขึ้นเยอะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับคนเกิดขึ้นกับพืชเกิดขึ้นกับสัตว์ กฎระเบียบทางการค้า นะครับ จำนวน แรงงานผู้สูงวัย เทคโนโลยีและความรู้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลง นะครับประเทศคู่ค้าเราก็เยอะ ประเทศคู่แข่งเราก็มาก นะอย่างเช่นตอนนี้ พริกประเทศไทยโดยเฉพาะพริกสดเนี่ย พอราคาขึ้นปั๊บ พริกต่างประเทศ เข้าแล้วโดยเฉพาะพริกจากประเทศจีน นะครับเข้ามาเดือนหนึ่งนะพืชผักเข้ามาเดือนหนึ่งเป็น100 ล้านบาทนะเห็นตัวเลขแล้วน่าตกใจนะ ประเทศคู่แข่งขันประเทศคู่แข่งขันเขาก็มีการพัฒนามีการปรับปรุงคุณภาพสินค้า นะครับ ประเทศไทย พริกสดเนี่ยเข้าตลาดทุกวัน นะเพียงแต่ว่ามันแบ่ง แหล่งกันมานะนั่นก็หมายความว่าประเทศไทยเนี่ยมีพริก ปลูกได้ทั้งปีแต่คนละที่ คนละจังหวัด พริกมีปัญหาโรคและแมลงมากนะครับที่เอารูปนี้มานำเสนอนะครับ ก็เรายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับจะเห็นนะครับว่า ถ้าเรามีความรู้มีความซื่อสัตย์โดยเฉพาะในเรื่องของพริกปลอดภัยเกษตรปลอดภัยแล้วเนี่ย มันจะทำให้ประสบผลสำเร็จได้ง่ายนะประสบผลสำเร็จได้ง่าย พอเราวิเคราะห์ อบรม ได้ นะครับ ก่อนเข้าโครงการเนี่ย เกษตรกรก็บอกว่า คนรับจ้างเก็บพริกได้ใส่ทองเจ้าของสวนได้ใช้หนี้ พอหลัง อบรม ด้วยกันแล้ว เปลี่ยนนะครับปลูกพริกพื้นที่น้อยเหลือเงินมากปลูกพริกพื้นที่มากไม่เหลือเงินเลย จะวางแผนอย่างไร นะครับพริก อายุก้า28วัน30วัน นะครับ ลงแปลงปลูก 2-3 เดือน แล้วก็เริ่มเก็บ 2-3 เดือน นะครับช่วงเก็บพริกก็ตั้งแต่0ถึง4เดือนถ้าดูแลไม่ได้ ก็ไม่ได้พริกเลยเพราะนั้นจะ ทำยังไงที่จะดูแลพริกให้ได้นานถึง4เดือนผลผลิตก็จะมากรายได้ก็จะมากตาม นวัตกรรมที่จะใช้ ตั้งแต่ก่อนปลูกนะครับในเรื่องของก่อนปลูกต้องทำอะไรบ้างมีการปรับปรุงบำรุงดินมีการเตรียม สารต่างๆ ในระหว่างการปลูกการดูแลรักษาการเก็บเกี่ยว นะครับต้องทำยังไง นะครับหลังการเก็บเกี่ยว นะครับจะต้องทำอย่างไรเกษตรกร จะต้องรู้นะครับจะต้องรู้ นักวิจัยเนี่ยก่อนจะลง นะครับจะต้องเตรียมชุดความรู้ให้เกษตรกรได้เห็นก่อนว่าเฮ้ยพริกคุณปลูกแล้วเจอปัญหาโรคอย่างนี้ไหม โรคยอดไหม้โรคกุ้งแห้ง นะ โรคเขียวเขียวเป็นไหมมีหนอนไหมมี อะไรแมงวันพริกไหม นะครับพอเขาเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะเริ่มสนอกสนใจแมลงวันพริกกับแมลงวันทองต่างกันนะครับ พอแมลงวันพริกเจาะปั๊บ เชื้อราลงแล้วนะเชื้อราลงความเสียหายเกิดนะครับ เราก็จะมีนวัตกรรม มีชุดความรู้เฮ้ยเกษตรกรเอาแกลบมาเผาเป็นถ่านแกลบได้ไหมเอามาปรับปรุงบำรุงดิน นะครับก่อนปลูกพริกมีการตรวจค่าความเป็นกรดเป็นด่างได้ไหมนะ แล้วชุดความรู้เราเอานวัตกรรมเข้ามาใช้เนาะลง QR code เกษตรกรอยากจะรู้ปุ๊บเอามือถือมาโทรศัพท์มือถือถ่าย ชุดความรู้ก็จะอยู่ในนี้นะครับ มีการวิเคราะห์ความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่จะปลูกเมื่อไหร่อย่างไร วิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำวิเคราะห์อุณหภูมิ นะครับที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือการวิเคราะห์ต้นทุนผลตอบแทน นะครับอย่างเช่นที่จังหวัดแพร่อำเภอหนองม่วงไข่นะซึ่งมีพื้นที่เหมาะสมมาก นะ เกษตรกรขายพริกไร่หนึ่งได้ประมาณ 70,000 บาทนะ 70,000 บาทจะได้กำไรอยู่ประมาณ 32,500 กว่าบาท นะครับ500 กว่าบาท นะที่เขาร่วมโครงการ นะครับขอนแก่นเราปลูกพริกได้ไหมโอ้ยขอนแก่นปลูกเยอะมีหลายที่หลายแห่ง นะไม่ว่าเป็นอำเภอซำสูง เนาะ เกษตรที่ชัยภูมิ นะปลูกพริกยอดสน นะ เกษตรสมบูรณ์ปลูกพริกพันลูกผสม นะกันทรารมศรีสะเกษก็ปลูกพริกอีปาด นะพริกบ้านอีปาด ซึ่งตัวนี้ นะใกล้เคียงกับพริกอินเดีย นะแต่ราคาจะสูงกว่าพริกแห้งอินเดียประมาณกิโลละ5 บาท นะที่ จังหวัดแพร่หนองม่วงไข่เนี่ยทางโครงการวิจัยเราเข้าไป ช่วยอบรมช่วยแนะนำให้ ร่วมกับสำนักงานเกษตร นะ ก็จะมีสีเขียวพริกเขียวตัวล่อแมลงวันพริก นะเกษตรกร เก็บพริกก้ามปูขายกิโลเกือบ60 บาท เก็บพริกเขียวขายกิโล20 บาทเก็บพริกแดงขายกิโล16 บาท นะ พริกสวยพริกงามดูสิพริกโอ้ปลูกอย่างนี้ได้เป็นยังไงครับพริกนางงาม ลงกล่องไหมอ้าวลงกล่องวาวปั๊บส่งออกต่างประเทศได้ นะครับการรวมกลุ่มต่างๆก็จะตามมานะการรวมกลุ่มก็เข้มแข็งนะ ก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยนักวิจัยเกษตรกรผู้ช่วยนักวิจัยเกษตรกรหน่วยงานราชการพ่อค้านะครับที่ให้ความร่วมมือ นะครับก็จะเห็นว่านวัตกรรมเนี่ย สามารถเอาไปปรับใช้ได้ นะครับสามารถเอาไปปรับใช้ได้เพียงแต่ ต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดนะมีการพัฒนาอยู่ตลอดนะเสียดายว่าเวลามันน้อยนะครับถ้าสนใจ นะครับติดต่อ รายละเอียดได้อีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ